แล้วใครคนใต้แน่
ผมนี่
ผมมีตังค์เลย
คนใต้ทั้งคู่อ้าวถ้าคนใต้ทั้งคู่ต้องรู้จักชื่อเก่าของจังหวัดตรัง
ผมรู้จักดี
ชื่อเก่าจังหวัดตรังชื่ออะไร
ทับเทียง
ก็เขาก็รู้อ่ะ
มันนึกไม่ทัน
นึกทันแต่กูไม่บอกมึง
เอาอย่างนี้ถ้าเป็นคนใต้จริงต้องรู้จักนักร้องดังทางภาคใต้
โลจัก
ใครที่ดังคนแรกในภาคใต้
ซาลิกากิ่ง
ทอง
อ้าวเฮ้ยทำไมได้แต่กิ่งทองอ่ะ
ตายแล้วอีตายแล้วเรือโยแข3 เดือนตายแล้ว ซาลิกา
สาลิกากิ่งทองดังเพลงแรกเพลงอะไร
หนุ่มเอ้ยหนุ่มเมืองนครต้องเฝ้าอาวรณ์ระวังเวิร์ดวังเวิร์ดทราบข่าวว่าแม่บังออนกลับนครละบ้านเกิดบ้านเกิดเนอ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมไม่ร้องอ่ะ
กูร้องไม่ได้
ก็มันไม่ใช่คนตาย
แต่เพลงเอิร์ธร้องได้
อ๋อเพลงอื่นร้องได้แล้วต่อจากสาลิกากิ่งทองคือใคร
โลมที่ธรรมราช
แล้วทำไมจะอืออย่างเดียวไม่บอก
น้ำลาย
อ๋อโรมศรีธรรมราชดังเพลงอะไร
บ้านเดิมฉันอยู่อยุธยา คนรักจากมาโซฟาแห่งแดนวิไล
เอาเลยเอาเลยร้องต่อ
ร้องไม่ได้
ไม่ได้
แต่เพลงอื่นร้องได้
เพลงอื่นร้องได้
เพลงอื่นร้องได้
และคนที่เสียชีวิตไปคือใคร
ชัดทองมงคลทอง
ไม่กูถามเรื่องสุรพล
ไม่รู้จักเพราะคน
ไม่รู้จัก
โอเคชัดทองมงคลทองก่อนจะเสียชีวิตร้องเพลงอะไรไว้
ซาละวน
ตาย
ไอ้จัดที่ตบให้ตายนี่สารวน
ซาละวนชอบลอง
ใครร้องเพลงนี้จบจะเชื่อว่าเป็นคนใต้
ได้
ลองดู
ซาละวนเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงซาละวนพี่เตี้ยลงแน่โอ้แม่คุณเออพี่เตี้ยลงแน่แม่เล่นแต่พายไปชันชุดไม่พลาดคนน้องกลัวพี่รวยเลยช่วยให้จน การงานการงานไม่สนแม่หน้ามนยังใช่เลยแม่หน้ามนยังใช่เลยอ๋อ
ยันแมงร้องยาวจริงๆเลย
ลองให้ได้ถ้าอยู่ตายต้องเคยได้ยินซาละวนนะใหญ่ออกซาละวัน
สารวน
ซาละวน
ซาละวนซาละวนซาละวนเตี่ยลงทำผือแล้วไปกินลูกต่อลูกเนียงพาลา
หัวดอหัวดอ ยางพาลาที่ไหนมึงกินได้
ไม่ที่มึงลองนี่ภาคหนึ่งกูลองนี่ภาคสอง
กูลองอีตายแล้วมีอยู่ภาคเดียวมันลองอยู่ภาคเดียว
ภาคสองมี
บ้านอยู่ไหนนะ
อยู่ตรัง
อยู่ตรงไหน
อยู่ไกลๆห้อนาฬิกา
ข้างอ้อนาฬิกา
มีโรงแรมตังโรงแรมใหญ่
ในโรงแรมตังไง
มีกะลี
แล้วในกะลีอ่ะ
โอ้